สวัสดีครับ ผมใหม่ ร้านแว่นตา The Lens นะครับ โดยนักทัศนมาตร วันนี้เราจะมาแนะนำแว่นแบรนด์หนึ่งครับ Monoqool เป็นแบรนด์ของเดนมาร์กนะครับ สวมใส่สบาย อยู่ในกลุ่มพรีเมียม อ่าเราเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวแรกจะเป็นตัวที่เป็นบานพับสไลด์แบบนี้ อีกตัวหนึงจะเป็นบานพับลวดนะครับ ตัวแรกนะครับ เป็นตัวนี้ ตัวนี้ moment ในการใส่จะเป็นการใส่แบบกระชับล็อกหน้านะครับ จะใส่แล้วแน่นได้ แป้นจมูกเนี่ยจะเป็นแป้นจมูกแบบไม่มีน็อตไม่มีสกรู บานพับก็ไม่มีน็อตไม่มีสกรูเช่นกัน หน้าแว่นทำด้วย ทรี ดี Printing นะครับ น้ำหนักเบามาก ถ้าเราชั่งนะครับ ไม่มีบล็อก แว่นหนัก เพียงประมาณ หกจุดห้ากรัม ก็อยู่ในกลุ่มที่เบามากๆ ยืดหยุ่นสูง เป็นแว่นที่พังยากนะครับ อ่า ยืดหยุ่นสูงมาก ใส่สบาย อีกตัวหนึ่งจะเป็นรุ่น Y จะเป็นรุ่นลวดนะครับ ใส่จะออกชิวหลวมๆอืมใส่ชิวใส่หลวมนะครับ ไม่ล็อกหน้านะ ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ น้ำหนักหนักอยู่ไม่ถึง หก กรัมนะครับ เบากว่าเดิมอีก วัสดุหน้าแว่นเป็น ทรี ดี Printing ก็เหนียว เบา พังยากมากๆ ทั้งตัวก็เหมือนเดิมไม่มีน็อตไม่มีสกรู Monoqool ครับ เป็นแว่นเดนมาร์กกลุ่มพรีเมียม สามารถมาดูแว่น Monoqool ได้ทุกสาขาของร้านแว่นตา The Lens นะครับ อย่าลืมนะครับ เพราะร้านแว่นไม่ใช่ที่ไหนก็ได้ The Lens เราเน้นคุณภาพเสมอ ขอบคุณครับ